สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บดอกเก๊กฮวยนะคะ เก๊กฮวยเยอะมาก ใครว่างมาช่วยเก็บหน่อย หมดทุ่งนี้ ไม่ไหวแล้ว ปล่อยให้แห้งเหี่ยวไปก็ต้องเยอะ เยอะมากเลยที่แห้งคาต้น ไม่มีเวลาเก็บไม่ทันจริงๆ ใครอยากได้มาเก็บได้เลยนะคะ เก็บเสร็จแล้วเอาไปนึ่ง พอให้ดอกสลด ก็เอาไปตากแดดประมาณสองแดดก็แห้งแล้วค่ะ แล้วก็เราสามารถที่จะเก็บไว้ ต้มเป็นน้ำเก๊กฮวยได้ตลอดปีเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครต้องไปซื้อเขา เขาขายกันก็แพงเหมือนกัน ก็ขีดหนึ่งก็ประมาณสี่สิบบาท แต่ถ้าเกิดว่าเราเก็บไว้เอง เราเอาไว้ต้มตลอดปีของเรานี้ก็พอได้อยู่ค่ะ ไม่ต้องไปเสียเนาะ ไม่ต้องไปเสียซื้อระหว่างปี เราแค่เก็บไว้พอของเราต้ม แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากได้เอาไปต้มน้ำ เชิญชวนมาเก็บเองได้เลยนะคะ ไม่หวงใจดี แต่ต้องมานั่งเก็บเองนะ เพราะว่าไม่มี ไม่มีเก็บให้ ไม่มีเวลา อยากให้ได้มาชมธรรมชาติด้วยค่ะ การที่เราได้ได้ทำอะไรเองทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง นี่ว่างจากไปเก็บข้าว เรียบร้อยแล้ว ก็มาเก็บเก๊กฮวย พอเก็บเก๊กฮวยเสร็จแล้ว เราก็จะต้มน้ำเก๊กฮวย เราจะต้มน้ำเก๊กฮวยไว้เพื่อทำบุญปีใหม่ ตอนปีใหม่นี้ เอาไปแจกเป็นโรงทาน ปีใหม่นี้ตั้งใจ น่าจะเป็นไปทำที่เมืองกาญนะคะ กับบ้านปีใหม่ เพื่อนๆเห็นผึ้งไหม มีทั้งผึ้ง มีทั้งชันโรง เวลาเก็บให้เก็บอย่างนี้นะคะ เห็น อืม ดอกอย่างนี้เนาะ ถ้าเวลาเราจะเก็บนะคะ ก็คือเราเด็ด ให้ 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 ให้ออกมาเป็นดอกๆอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยค่ะ เอ่อ เก๊กฮวยคือเป็นพืชตระกูลเดียวกับ เบญจมาศนะคะ เบญจมาศ มันจะมีทั้งเก๊กฮวย พันธุ์สีเหลือง แล้วก็เป็นดอกสีขาว ก็จะให้ กลิ่นหอมคล้ายๆกันค่ะ แต่ว่าส่วนมากก็ ยังไม่ได้เอาสีขาวมาปลูกเนาะ เพราะว่าอยากลองดูก่อนว่า เอ่อ อากาศบ้านเรา ปลูกได้ไหม แต่ก็ผ่านมา สามปีแล้วค่ะ ก็ปลูกได้ เดี๋ยวว่าจะ ทำแปลงใหม่ แล้วก็ เอาเก๊กฮวยสีขาวมาปลูกสลับกับสีเหลือง เวลาที่เราไปเที่ยวทางภาคเหนือเราก็จะเห็นนะคะว่า เออ เขามีทั้งแปลง แต่ต้นทางภาคเหนือเขาก็จะสูง บ้านเราไม่สูงเนาะ มัน อากาศมันไม่ได้อะ อากาศมันไม่ได้อย่างเขา พอดี บ้านเรามันเป็นร้อนนะเนาะ มันก็ได้แค่นี้ แต่ถ้าเกิดใครจะทำให้มันสูงก็น่าจะได้อยู่นะคะ แต่ว่าต้องเอาไม้ เอาไม้มาตีค้ำ เอ่อ ทำ ทำแปลง จริงจังค่ะ แต่อันเนี้ยเราปลูกไว้เหมือนว่าเรามาทดลอง แล้วก็เอาไว้ใช้ต้มน้ำ ในสวนของเราเฉยๆ เราก็เลยไม่ได้ทำจริงจังขนาดนั้น ที่สวนนี้มีทั้งผึ้งทั้งต่อเลยนะคะเนี่ยดู มีทั้งผึ้งอะ ผีเสื้อ นี่นี่ตัวอะไรอะ เพื่อนๆเห็นไหม น่ะ ดอกมันก็จะไม่ค่อยสวยแล้วเนาะ เพราะว่ามันบานมาหลายวันแล้ว เก็บไม่ทัน โรยหมดแล้ว เราก็หาเก็บแต่ดอกที่มันค่อนข้างสภาพดีหน่อย อันนี้เลี้ยง เลี้ยงผึ้งได้ น่าจะได้น้ำผึ้งไปเยอะเลยนะเนี่ย ของเรานี่จะรดน้ำตอนช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้าก็จะมีปั่นน้ำสปริงเกอร์รดเขานิดนึง พร้อมกับผัก แปลงผักตรงนู้น แปลงผักนี้ไม่เป็นผักคะน้า ผักกาด ผักชีลาว แล้วก็มีผักสลัด ส่วนมากเราก็จะเอามาแปรรูปเอง ทำสลัด สลัดโล สลัดผัก สลัดดอกไม้ คือ ก็พยายามทำ ทำเอง จะได้ เอ่อ ทานของสดๆ ใหม่ๆ ที่มีคุณภาพเนาะ ไม่ได้ไปเอาผักตลาดมาขาย หรือว่าผักที่เขาปลูกเพื่อการค้าโดยเฉพาะเขาปลูกหลายๆไร่ เขาก็จะใช้พวกสารเคมีอะไรเงี้ย ของเราปลูกแค่ในพื้นที่ของเรามันก็ไม่ได้มากมายจนเกินไป เราดูแลไหว เราดูแลทั่วถึงอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องใช้สารเคมี เราก็แค่ใช้เวลาดูแลกับมันเยอะนิดนึง เราต้องหมั่นดูแล ก็เข้าสวนวันหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ ก็ทั้งวัน เข้าสวนก็คือทั้งวัน ถ้าได้เข้าแล้วก็คือไม่ได้ไปไหนเลย ตรงนั้นมั่งตรงนี้มั่ง ก็สลับกันไปดูแลตรงโน้นตรงนี้ เอ่อ อย่าลืมนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ดอกเก๊กฮวยเข้ามาเก็บได้เลย ไม่หวงนะ มาช่วยกันเก็บเอาไปหน่อย สงสารเขา เขาอุตส่าห์บานแล้ว แต่เราเก็บไม่ทัน เข้ามานี้ได้กลิ่นหอมฟุ้งไปหมดเลย พอไปเก็บ เก็บเอาไปทานได้ เอาไปเก็บ เอ่อ ไว้ได้ ได้ปีอ่ะ ได้ชนปีอ่ะเนาะ เก็บดีๆ ใส่ ใส่โหล นึ่งเสร็จแล้วเก็บใส่โหลให้ดี ปิดฝาให้มิดชิด เราสามารถเก็บได้นานอยู่นะคะ แล้วเราก็ทยอยเอาออกมา ทยอยเอาออกมาใช้ โอ้ย นี่ วันนี้แดดดีมากเลย แดดดีมากๆ ตอนแรกที่เริ่มทำแปลงนี้นะคะ เอ่อ ไม่คิดด้วยว่าเขาจะปลูกที่ลพบุรีได้ ตอนแรกไปเอาต้นพันธุ์มาจาก เอ่อ เมืองกาญเนาะ ไปเอามาจากเมืองกาญตรงแถวแถว เอ่อ บ่อพลอยอะค่ะ แถวแถวบ่อพลอยหนองปือตรงนู้นนะคะ แล้วก็ซื้อต้นพันธุ์เขามา เรามาลองดู ก็ตอนนั้นเอามาประมาณ กี่ต้นนะ ประมาณ สองร้อยต้นได้มั้ง สองร้อยต้น แต่มันก็มีเนาะกิ่งที่มัน แต่ว่าเก๊กฮวยมันดีอย่างคือ เขาตายยากอยู่นะ เขาตายยากอยู่ดูก็ไม่ค่อยมีโรคมีแมลงอะไร เขาเลี้ยงง่ายอยู่ค่ะ แต่ว่าเวลาขยายพันธุ์เนี่ย ก็เราต้องเราต้องขยายเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อทุกครั้งทุกครั้งอย่างเงี้ย มันก็จะไม่คุ้มอ่ะเนาะ เพราะว่า ต้นหนึ่งก็อยู่ประมาณ เอ่อ ตอนนั้นที่ซื้อมาเท่าไหร่นะ จำไม่ได้ ประมาณสิบห้าบาทหรือยี่สิบบาท ประมาณนั้นนะคะ แล้วแต่ว่าเขาสามารถขยายพันธุ์ได้นะ ขยายพันธุ์ได้เอง เราถ้าเกิดว่าเราขยันเนาะ เราก็เนี่ย เขาก็เอากิ่ง กิ่งของเขาเนี่ยค่ะ เอากิ่งของเขาเนี่ยหักไปแล้วก็ไปเสียบไว้ เสียบไว้ แล้วก็เวลาถึง แต่เก๊กฮวยเขา เขาจะออกแค่ ปีละครั้งนะคะ ออกดอกแค่ปีละครั้ง คือหน้าหนาว ถ้าเกิดว่าหนาวเร็วเขาก็ออกเร็ว เขาไม่มาสนใจนะว่า เออ หน้าหนาว ปีนี้จะอะไรเท่าไหร่ยังไงหรือเมื่อไหร่ คือเขาถ้าเกิดว่าลมหนาวมา เขา จะออกเร็วมาก อันนี้ก็ จะต้องขออนุญาต น่าสงสารเขาไหมอ่ะ เออ เข้าไปย่ำเลย อืม แต่เขาไม่เป็นไรนะ เขาอึดอยู่ อุ้ย หงายท้อง เขาอึดอยู่ เขา เก็บได้ เก็บได้นานอยู่นะคะ ก็บานอยู่ประมาณเป็นเดือนอยู่ เขาจะเริ่มทยอยบาน ถ้าเกิดว่าคนไหนมีเวลาก็เริ่มทยอยเก็บ ทยอยเก็บไปเรื่อยๆ เก็บนึ่ง เก็บนึ่งไปเรื่อยๆ เก็บไว้ แต่เนี่ยพอเวลาเขาบานเต็มที่เนาะ เขาจะออกมาพร้อมๆกันนะคะ ทีเดียวเต็มต้นเลย แล้วคันนี้ยเวลาเขาจะโรยอ่ะ เขาก็จะโรยพร้อมกันเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราทยอยเก็บอ่ะ ทยอยเก็บใช่ไหม มันก็จะไม่มีแบบเนี่ยดอกที่มันแห้ง ดอกเนี้ย เขาก็ถ้าเกิดว่าเราทยอยเด็ดออกไปแหละว่าเขาก็จะมีดอกตูมขึ้นมา ตูมขึ้นมาแล้วเขาก็ จะไม่โทรมอะค่ะ ดู ดูพื้นที่แล้วมันก็จะไม่โทรม จะไม่ แห้งเหี่ยวอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราทยอยเด็ดออกไปบ้างดอกตูมเขาจะได้ทยอยบาน เหมือนว่ามันจะได้ไม่แย่งอาหารกันเนาะ แต่ถ้าเกิดเราปล่อยให้เขา ปล่อยให้เขาบานซะหมดแล้วค่อยมาเก็บทีเดียวเงี้ยเราเก็บไม่ทันหรอกค่ะ เราต้องทยอยเก็บ ทยอยเก็บไปด้วย ทยอย เพราะว่าถ้าเก็บไปปุ๊บดอกตูมเขาก็จะมีพื้นที่ในการที่จะบาน แล้วก็ก็จะสวยอยู่ตลอด อันเนี้ยต้นมันก็จะไม่โทรม แต่พอเรา เราปล่อยอย่างเงี้ยเราก็ให้เขาบานทีเดียวพร้อมกันน่ะ ต้นเขาก็จะโทรม เพราะดูดอก ดอก ดอกแก่แล้ว เขา เราก็ยังไม่ได้ออกไป เขาก็จะโทรมเนาะ ดอกใหม่ก็ออกมา แล้วดอกตูมอ่ะ เขาก็จะไม่มีพื้นที่ในการบาน การ หาไอ้เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ ต้น ต้นมันก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์เนาะ เพราะว่ามันแย่งอาหารกัน มันมีแต่ดอกบาน ก็ไม่ได้ ไม่ได้ทยอยเก็บออกไปอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่ เอ่อ ชมพู่เราก็ห่อไม่ทัน เก๊กฮวยเราก็เก็บไม่ทัน เพราะว่าเรายังต้องทยอยทำไงคะ เพราะว่าเรา มีแรงงานแค่สามคน สามคนในไร่ พ่อ พ่อกับ พ่อเก็บ เก็บผัก แม่ล้างผัก เราก็ไปช่วยกัน ห่อชมพู่ นี่เราไปห่อชมพู่ แล้วก็พ่อก็ไป เก็บข้าว ก็ต้องไปช่วยเขา ก็ ค่อยๆทำกันไปอะค่ะ แบ่งหน้าที่กันไปทำ เอ่อ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็แค่จะชวนเพื่อนๆมาเก็บดอกเก๊กฮวย ถ้าใครมีเวลาก็เข้ามาเก็บนะคะ ไม่ห่วงเลย ใจดี แถมผักไปกินด้วย แถมผักกวาง อะไรนะ กวางตุ้ง แล้วก็ผักคะน้า ผักคะน้าที่นี่ต้นใหญ่มากนะ ไม่แพ้ภาคเหนือเลยนะ ต้นใหญ่จริงๆ ตอนแรกเราคิดว่าจะไม่ใหญ่ แต่เอาเข้าจริงพอเราปลูกแล้วเราแบ่งเนาะ แล้วเนี่ยเรา เราปลูกเป็นแปลงอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ ขยาย ขยายออกมา แยกเขาออกมา ต้นเขาใหญ่มาก เราคิดว่า เออ ปลูกภาคกลางมันคงไม่ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเอาเข้าจริงพอเรา เราได้แบ่งออกมาค่ะ เราได้แบ่งออกมา อืม ขยายแปลง แล้ว คราวนี้เขาใหญ่มาก เขาใหญ่มากจนแม่ค้าที่ตลาดถามว่า เออ ผักอันนี้ผักที่สวนเหรอ ทำไม ทำไมใหญ่อย่างเงี้ย ไปรับมาจริง มา ไปรับมาหรือเปล่า อย่ามาโกหกอะไรเงี้ย บอก บอกไม่ ไม่ได้รับมา ไม่เชื่อเข้าไปซื้อที่สวนเลยก็ได้ จริงๆแล้วอะ ถ้าเกิดเราทำครบวงจรจริงๆ เราอยากให้ทุกคนได้เข้ามาที่สวน แล้วก็ เอ่อ เดินตัดผักเอาเลย เก็บผักเอาเองเลยตามใจชอบ แล้วเราก็ ค่อย ค่อยมาว่าเรื่อง เอ่อ ซื้อขายกันนะคะ เพราะว่าใครอยากได้อะไร อยากได้ต้นไหนก็คือเก็บ เก็บ เก็บ เก็บออกมา แล้วก็ เป็นสวนเปิดอะเนาะ แล้วก็ให้ค่า เมล็ดพันธุ์ ให้ค่าน้ำ ให้ค่าแรงของ ให้ค่าแรงคนดูแลเขาหน่อย ให้ค่าแรงคนแก่เขาหน่อย อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอีกหน่อยนึง เขาก็คงจะไปกันไม่ไหวแล้วเนาะ เพราะว่าเขาแก่มากแล้ว แต่ว่าอันนี้ก็คือพยายามที่จะ หาช่องทางอยู่ค่ะ ว่าเออเราควรจะทำแบบไหนเพื่อให้คนรู้จัก แล้วก็เข้ามาซื้อเอง เข้ามาตัดเองตามใจชอบ เหมือนในตลาดต่างประเทศน่ะที่เขาแบบว่าเปิดสวนให้เข้าไปแล้ว เออ ใครอยากได้อะไรก็คือแบบว่า เออ ตามนั้นเลย ก็คือ อยากได้อะไรเท่าไหร่ยังไงก็คือให้เลือกเอาได้เลย ตามใจชอบ แล้วก็เราก็ค่อยแบบเปิดแบบนั้นเลย ใจจริงอยากจะทำแบบนั้นนะคะ แต่ว่าสวนเรายังไม่มีอะไรเยอะแยะขนาดนั้น แต่ก็พยายามพยายามที่จะ ทำให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้น ตอนนี้มันก็ยังเป็นโปรเจกต์อยู่เนาะ มันก็ได้แค่บางส่วน มันก็แค่มีแค่ผักไม่อะไร แต่ผลไม้เราก็พยายามที่จะทำ ไว้ เพื่อที่จะรองรับความคิดตรงนี้เนาะ ให้เห็นต่างประเทศเขาทางทำได้ ประเทศไทยเราก็ควรจะทำได้ และอีกอย่างหนึ่งบ้านเราก็ผลไม้มีทั้งปีเนาะ เดี๋ยวหน้านี้ หน้านี้หมด เดี๋ยวก็มี ชมพู่หมด มีมะม่วง มีมะม่วง มี ลำไย มีมังคุด อะไรอย่างเงี้ย คือเราพยายามที่จะทำ แต่ที่สวนเราปลูกไว้หมดนะคะ แต่ไม่รู้มันจะออกมีผลหรือเปล่านะ อย่างเช่นลิ้นจี่เราก็ปลูกนะ ลิ้นจี่ ลำไย มังคุด อะไรอย่างเงี้ย เราปลูกไว้ ตอนแรกก็ คิดว่าเออปลูกเอาสวย แต่ถ้าเกิดว่าเขาออกผลผลิตออกมาก็ โอเคอยู่ มี มีขนุน มีมะม่วงสายพันธุ์ต่างๆ หลายสายพันธุ์ เพราะว่าเราก็คิดว่าเอออย่างเราอะชอบเป็นคนที่ชอบชอบสวนเนาะ ชอบสวน ชอบทำอะไร เอ่อ ที่มัน สบายใจอะเนาะ มาเที่ยวสวนมันจะสบายใจกว่าเวลาเราไปเที่ยว ในเมืองในชุมชนอะไรเงี้ย มันก็เสี่ยงกับช่วงนี้ก็โรคเยอะ เราก็เออเข้าสวนดีกว่า มีความเอ่อหายใจเต็มเต็มปอดกว่า แล้วก็ ไม่ต้อง เอ่อมาใส่แมสอยู่ตลอดเวลา คือมัน <laughs> มันก็เสี่ยงอะเนาะ แต่ว่าพอเราอยู่บ้านเราเงี้ย เราไม่ต้อง เราไม่ต้องใส่แมส เราไม่ต้อง เอ่อพบปะผู้คนอะไรเงี้ย เราอยู่ของเราแค่คนสองคนห่างๆกันอย่างเงี้ย เราก็ไม่คนละพื้นที่ มันก็ไม่เสี่ยงเนาะ เพราะเราไม่ได้เคยออกไปพบปะกับใครเท่าไหร่ เราก็ ส่วนมากจะทำงานอยู่แต่ในสวน เพราะถ้าใครอยากเจอเราก็เข้ามาได้ที่สวนนะ เข้ามาเอาผักมาผักเผือกเนี่ย เรา ตัดเอาไปกินได้เลย เราไม่ได้หวงเลย แล้วก็ช่วยๆกัน ปลาในบ่อก็มีนะ ปลาในบ่อก็เริ่มมีแล้ว ตอนนี้ชมพู่ที่เราห่อไว้ก็ ก็ลูกใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวเราพาไปดู ชมพู่นะคะ ชมพู่ที่ห่อไว้ อันนี้แปลงผักเนาะ เนี่ยคะน้าเห็นไหมคะน้าที่ที่เขาอยู่อย่างเงี้ย เขาก็จะต้นเล็ก เขาก็จะ เนี่ยเบียดเบียดกันอยู่ เขาก็จะต้นเล็ก แต่ถ้าเกิดว่าต้นไหนที่ว่าเนี่ยแยกออกมา แยกออกมาอย่างนั้นนะ จะต้นใหญ่หน่อย นะคะ แล้วก็ อืม นี่ ให้ไปดูชมพู่นะ ชมพู่ที่ห่อไว้ ชมพู่ที่ห่อไว้เริ่มโตแน่อย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราห่อไม่ทัน เราห่อไม่ทันเขาก็จะมีพวก อ่า เนี่ย แมลงวันทองเขามาต่อย อย่างเงี้ย เราก็ต้องเด็ดทิ้ง เด็ดทิ้งออกไป อันนั้นที่ห่อชุดแรก ชุดแรกนั้นใหญ่แล้ว นี่พอจะได้เก็บผลผลิตแล้ว เนี่ย เนี่ย อย่างนี้พอ พอได้เก็บแล้ว แต่ก็มี อ่า อย่างนั้นห่อไม่ทันนะคะ อย่างเงี้ยห่อไม่ทัน กระรอกมั่ง หนูบ้าง ตีทิ้งบ้าง อันนี้ห่อ ส่วนต้นนี้ ต้นนี้ห่อเกือบ ทั้งหมดเกือบไม่ทัน ห่อได้แต่กิ่งล่างๆ เพราะว่ากิ่งข้างบนเขา เขา เขายื่นลงไปในน้ำอะค่ะ เนี่ย มันก็จะลำบากตรงนี้นิดนึง พอเขายื่นลงไปในน้ำแล้วเราก็ไม่สามารถ ที่จะห่อได้เนาะ แต่ว่าก็มีดอกชุดใหม่นะ ชุดแรกนี้เดี๋ยวเราจะตีทิ้งออกให้หมด แล้วก็ ชุดต่อไปนี้เราจะพยายามห่อให้ทัน แล้วเขาก็จะมีผลผลิตให้เราประมาณเดือน กุมภา กุมภามีนาประมาณนี้ค่ะ เราก็จะได้มีผลผลิตในสวนของเราออก ไปสู่ตลาดเนาะ ไปขาย ถ้าเพื่อนๆคนไหนมี อยากได้หอยได้ปลาได้กุ้งอะไรเงี้ยนะคะ ในสวนเรามีหมดเลย เรา ทำไว้ครบแล้วอะค่ะ ก็เชิญชวนนะคะ ถ้าใครอยากมาเนาะ โอเค คลิปนี้นานมากเลย ขอบคุณนะคะ ที่ อุตส่าห์รับฟัง <laughs> บ๊ายบายค่ะ